อ่ะทีนี้มาเบิ่งเรื่องของการเมืองกันแน่นะคะ
อา
เก้าปีของไทยนะคะของการปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบเก้านะคะมาเบิ่งกันตลอดระยะเวลาเก้าปีนะคะของการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบเก้าของประเทศไทยนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นเก้าปีที่ทำงานเพื่อปกป้องแผ่นดินไทยนะคะซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของพวกเฮาทุกคนนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าเป็นเก้าปีที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะใส่สติปัญญาทุ่มเทศักยภาพและก็กำลังความสามารถนะคะสานพลังจากทุกภาคส่วนเพื่อสร้างคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติและก็ประชาชนร่วมทั้งเชิดชูสถาบันอันเป็นที่รักของปวงชนชาวไทยและก็เป็นเก้าปีของการของประเทศไทยนะคะที่ได้รับการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดนะคะมีความเจริญก้าวหน้าในหลายด้านนะคะทัดเทียมหน้าหน้าอารยประเทศและก็พร้อมที่จะยกระดับไปสู่ประเทศชั้นนำของโลกในอนาคตอันไกลนี้ด้วยเหตุผลสำคัญนะคะก็คือหลายข้อนำกันข้อหนึ่งก็คือเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยมียุทธศาสตร์ชาติระยะยาว ยี่สิบ ปีนะคะเพื่อเป็นเข็มทิศนำทางและก็เป็นกรอบแนวคิดในการพัฒนาประเทศในทุกมิติข้อสองก็คือมีการลงทุนเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมครั้งยิ่งใหญ่ในทุกระบบนะคะทั้งเรื่องของถนนทางรางทางทะเลและก็ทางอากาศส่วนข้อสามนะคะมีความพร้อมเรื่องของเศรษฐกิจดิจิทัลและก็เศรษฐกิจแพลตฟอร์มโดยมีการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมดิจิทัลและก็ ห้าจี ที่โดดเด่นในภูมิภาคส่วนข้อสี่นะคะมีการกำหนด สิบสอง อุตสาหกรรมเป้าหมายซึ่งล้วนเป็นอุตสาหกรรมแห่งอนาคตนะคะรวมทั้งมีเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกนะคะหรือว่า อี อี ซี นี่แหละแล้วก็เขตส่งเสริมเศรษฐกิจเพื่อกิจ เพื่อกิจการพิเศษค่ะ
สำหรับข้อห้าก็คือสร้างกลไกในการบริหารจัดการทรัพยากรที่สำคัญของชาติ เช่น น้ำ ดิน และป่านะครับสำหรับข้อหกก็คือการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ข้อเจ็ดนะครับก็คือปฏิรูปกฎหมายบ่ให้เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศ ส่งเสริมขีดความสามารถในการแข่งขันนำสำหรับข้อแปดนะครับก็คือประยุกต์เทคโนโลยีที่ทันสมัยในระบบราชการไทยนะครับเพื่อยกระดับให้บริการแก่ประชาชนและเอกชน ให้เข้าถึงง่ายสะดวกและก็ปลอดโปร่งโปร่งใสนั่นเองนะครับพี่เจี๊ยบครับ
ค่ะ
สำหรับข้อเก้านะครับก็คือสร้างความสร้างสร้างความสัมพันธ์ทั่วโลกนะครับบ่ว่าสิเป็นทางทวิภาคีพหุภาคีและก็การค้าเสรีหรือ เอฟ ที เอ นะครับรวมทั้งรื้อฟื้นความสัมพันธ์ไทยซาอุดีอาระเบียนำเพิ่นก็ได้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนนะครับและก็เพื่อนข้าราชการพร้อมทั้งทุกๆส่วนนะครับผมที่ได้เสียสละและก็อดทนในทุกสถานการณ์ที่ผ่านมาเพื่อให้ส่วนร่วมสังคมและประเทศชาติกลับมาเข้มแข็งอีกเทื่อนึงมั่นใจอย่างยิ่งว่าประเทศไทยนับจากมื้อนี้เป็นต้นไปนะครับจะบ่ได้เริ่มต้นจากหนึ่งอีกต่อไปหากทุกอย่างที่เราสร้างขึ้นมานะครับได้รับการต่อยอดและกะ ทำให้เฮาทุกคนนี่เดินหน้าเข้าสู่เส้นชัยไปอย่างรวดเร็วนั่นเองครับ
ก็คือเมื่อวานนี้นะคะเพิ่นมีการประชุมคอรอมอวันอังคารท่านนายกเพิ่นก็ขอบคุณนะคะถือว่าเป็นการทิ้งทวน
ครับ อืม
แล้วก็เพิ่นมีทานำเด้เพิ่นมีทาให้นักข่าวประมาณสิแหละเอาเอามือมาสิกับหัวใจแล้วก็
ทาหยังครับ
เสียใส่กล้องเออประมาณนั้น
I love you เออ
<laughs> เป็นการทิ้งทวนเก้าปีของท่านพลเอกประยุทธ์นั่นเองค่ะ
ลุงตู่ อ่า เก้าปีกับการบริหารประเทศของลุงตู่เนี่ยก็รู้สึกว่าประเทศก็พัฒนาไปหลายอย่างนั่นเองนะครับ
ค่ะ